นอนดีๆคันสินอนนอนเล่นอยู่เว้ย เฮ็ดดีๆจังสันพ่อบ่ควยได้ นอนดีๆ เออแน่ นอนดีๆลุกขึ้นดีๆ นี่ นอนลงดีๆ คันสินอน มันเล่นอยู่ พ่อขี้ข้านน่ะได้ ดื้อ สินอนก็บ่นอนสิเล่นก็บ่เล่น จักจังไดดื้อก็ดื้อ เมื่อยก็เมื่อยน้ำแล้ว ปวดหัวปวดสมองน้ำแล้ว นะนั่น นั่นนั่นสัวพ่ออีกแล้ว มันเป็นหนังนะ สัวพ่อให้หนัง นั่นดีๆ ไม่ต้องชอบ ขี้กล้วยให้นี่ นี่ยังนี่ ของไผ่นี่วะ สวดมนต์เนาะสวดมนต์เนาะ สวดมนต์ ของไผ่วะ ของไผ่วะ สุด อัดดังมันเลยเด้อัดดังมันเลย เห็นว่า อะตตัญญู บักลูกชายอะตตัญญู สวัสดีสวัสดีทุกคนตอนเย็นๆค่ำๆ 2 ทุ่มกว่าแล้ว เพิ่งเสร็จจากงาน บรรจุอาหารใส่ในกล่อง500กว่าชิ้นโอ้500กว่ากล่องยังเยอะเลย พรุ่งนี้ คาดว่าขนส่งจะมารับ TNG อะไร ก็ไม่รู้ แต่ว่า สุดยอดเลยนะทาง ขอชื่นชมผลิตภัณฑ์แบรนด์ เพทเลียนี่สุดยอดเลยเขาประสานงานให้หมดเลยประสานงานขนส่งประสานงาน บริษัทส่ง แล้วก็ดีไม่ดีทางบริษัทใหญ่บริษัทเพทเลียนี่ เขาจะเป็นเจ้าภาพในการขนส่งให้ อีกต่างหากเขาจะเป็นเจ้าภาพในการออกค่าขนส่งให้ ค่าขนส่งอย่างแพงเลยนะ ก็ประมาณ 30,000 40,000 เลย โอ้ 30,000 40,000 เอาไม่อยู่ 4-5 หมื่นเลยประมาณนั้นแหละ ก็ ทางบริษัทใหญ่บริษัทเพทเลียเขาเห็นความตั้งใจในการทำของพระอาจารย์ของหลวงตา เขาก็เลย อยากจะ ประสานงานกับขนส่งให้แล้วก็ ประสานงานขนส่งแล้วก็จะ ให้ขนส่งมารับทางบริษัทขนส่ง มารับเองแล้วก็ทางบริษัทใหญ่บริษัทแม่ บริษัทเพทเลียเขาจะ ออกค่าขนส่งให้เขาบอก เขาพูดแบบนั้นแต่ว่าต้องดูพรุ่งนี้ก่อนพรุ่งนี้เขาจะให้ ขนส่งมาชั่งน้ำหนักชั่งอะไร ก็สุดยอดเลยนะเพทเลียนี่เป็นบริษัทอาหารแมวที่ใจบุญมากๆเลยใจบุญแบบสุดยอดเลยเขาทุ่มเทมากเลย อยากได้อาหารสุนัขเขาก็จัดให้ ครึ่งตัน อยากได้อาหารแมวเขาก็จัดให้ บ่นว่าค่าส่งแพงเขาก็ จะเคลียร์ให้สุดยอดเลย อนุโมทนาบุญด้วยกับ ผลิตภัณฑ์ดีๆเพทเลียนี่ เขาก็อยากคืน กำไรสู่สังคมเหมือนกันอยากคืนกำไรสิ่งดีๆสู่สังคม สู่เพราะว่ายอดขายแต่ละปีของเขาก็ ขายดีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ขายดี เป็นอาหารที่ สุดยอด ขึ้นชื่อว่าขนสวยกินแล้วขนสวย เพทเลียได้ทุกกล่องแน่นอนเพทเลียจะมีทุกกล่อง จะมีทุกกล่องทุกลัง500กว่าลังจะมีทุกลังเพทเลีย ไปส่วน บ้านไหนที่มีหมาด้วยมีสุนัขด้วยก็จะจัดอาหารหมาลงใส่ในกล่องให้ด้วย แต่ว่าไอ้นี่มันดื้อ เราทำเต็มที่หลวงตาพระอาจารย์นี่ถือสัจจะเป็นสำคัญ ทำอะไรก็ตามตั้งแต่สร้างวัดบุรณะวัดตั้งแต่บวชมานี่ ถือสัจจะอย่างเดียว ว่าถ้าทำก็ต้องทำ ถ้าทำก็ต้องทำแล้วก็ ถ้าเอ่ยปากอะไรก็ต้องให้เสร็จตามนั้นถือสัจจะ ถ้าเรามีสัจจะนี่ สิ่งดีๆเข้ามาแน่นอน ใครก็อยากช่วยเทวดาเขาก็ เห็นในความสัจจะของเราสัจจะวาจา สร้างอะไรก็เสร็จหมดเลยนะถ้าเรามีสัจจะ และสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่ เกือบ2 ล้านบาทไม่มีปัจจัยสักบาทเลย ตั้งสัจจะวาจาไว้ขอให้สร้างให้ได้ข้าพเจ้าจะสร้าง เสร็จเลย อัศจรรย์หลายหลาย แต่นี่มันชอบสวดพ่อ เพราะฉะนั้นทุกคนญาติโยมทุกคนเหมือนกัน ทำอะไรต้องมีสัจจะเราจึงจะสำเร็จถ้าทำแบบเล่นๆหัว ทำแบบจริงๆจริงบ้างไม่จริงบ้างไม่รู้จะทำหรือเปล่า แบบนั้นทำอะไรก็ไม่เสร็จ เราต้องมีความซื่อสัตย์ต่อตนเองเราต้องมีสัจจะ ต้องมีสัจจะ ทำอะไรต้องมีสัจจะเนี่ย ทางบริษัท เพชรเลียเขาเห็นความตั้งใจ ในการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ รับรองแน่นอนไม่ใช่ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายจะมีครั้งต่อไปแน่นอน จะมีครั้งต่อไปแล้วก็โอกาสดีๆโอกาสหน้า ยิ่งแต่เยอะกว่าเก่ายิ่งแต่เยอะกว่าเก่า <coughs> มากันนี่ มันสัวพ่อได้ยังไง เล่นกันครับพ่อกับลูกเล่นกัน เวลาเล่นกันหนักๆแบบนี้จับใส่เสื้อขาวนี่เขาจะนิ่งเลยนะ ทุกคนเขาจะนิ่งเลย นี่เวลาเล่นกันแบบดีๆแบบแรงๆแบบ กุฏิพังแหล่ไม่พังแหล่เนี่ย ของกระจุดกระจายหมดเลยกระโดดโลดเต้น เอาเสื้อขาวใส่ให้เขานี่เขาจะนิ่งเป็นอีกคนหนึ่งเลย